สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MangoMan จากตอนที่แล้วนะครับ จอห์นแอนด์มาร์คที่เหมือนจะอยู่เบื้องหลังกลับกลายเป็นว่านายกฮงครับที่ฉายแสง แถมยังหักหลังประธานาธิบดี และยังมีซามาเอลมาอีก คนที่หนังนั้นก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าคือใคร แล้วใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังจริงๆ เรามาต่อกันเลยครับใน อี พี ที่ สิบห้าถึงสิบหก ซึ่งคือตอนจบของ Vagabond เจาะแผนลับเครือข่ายนรก ในซีซั่นที่หนึ่งนี้ครับ พระเอกเข้าสู้กับเจโรมนะครับ สู้ไปได้สักพัก เจโรมจะยิงใส่พระเอก แต่พระเอกก็วิ่งหนีแล้วก็หลบกระสุนไป ระหว่างนั้นเนี่ยพวกเจโรมอีกคนก็กำลังไล่ตามโอซังมี ไม่นานครับเจโรมก็ได้ยินเสียงตำรวจว่ากำลังจะมาที่นี่ ซึ่งพระเอกได้โทรไปแจ้งก่อนหน้านี้ พวกเจโรมก็หนีไปครับ พระเอกเนี่ยจึงไปหาโอซังมี แต่ทว่าพอเจอนะครับ เธอก็กำลังจะตายแล้วครับ ก่อนตายนะครับโอซังมีเนี่ยก็บอกพระเอกคำหนึ่งครับคำว่าซามาเอล พอตำรวจเข้ามานะครับ เห็นพระเอกอยู่กับโอซังมี ซึ่งเธอตายไปแล้วเนี่ย ตำรวจก็คิดว่าพระเอกเป็นคนทำครับ ก็จับพระเอกไป ตัดมาที่โรงพัก พระเอกก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำ แต่ตำรวจก็ไม่สนใจอะไรครับ แล้วก็ให้สแกนนิ้วเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน ไม่นานเนี่ยนางเอกก็เข้ามาครับ และบอกว่าเราต้องการตัวชาดันกร เราคือ เอ็น ไอ เอส ซาฮุนเนี่ยก็ยื่นนามบัตรให้ตำรวจ บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรไปเบอร์นี้ พอพวกพระเอกออกมานะครับ ตำรวจนายนั้นเนี่ยก็โทรไปรายงานใครบางคนครับ ตัดมาที่ เอ็น ไอ เอส ผู้เขานั้นกำลังดูสัญลักษณ์ที่โอซังมีเขียนไว้ก่อนตายครับ ซึ่งมันคือสัญลักษณ์ที่อยู่บนตัวของเจโรมนะครับ พวกเขาสงสัยกันว่าต้องมีคนอื่นที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เพราะก่อนที่โอซังมีจะตายเนี่ย โอซังมีพูดถึงซามาเอล ผอ.คังนะครับก็บอกว่าคนที่เปิดโปงประธานาธิบดีอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เครื่องบินตก คือนายกฮง และคนที่ใช้อิทธิพลเพื่อปล่อยตัวโอซังมีก็คือเขา ถ้าอย่างนั้นต้องมีคนอื่นอีกที่สั่งให้ทำเครื่องบินตก ส่วนจอห์นแอนด์มาร์คและนายกฮงก็เป็นแค่เบี้ย พวกเขาสันนิษฐานว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นพวกเดียวกันกับนายกฮงครับ ระหว่างที่พระเอกอาบน้ำนะครับ เขาก็เขียนสัญลักษณ์ที่โอซังมีเขียนไว้ที่กระจก และพระเอกเนี่ยเหมือนจะนึกออกครับตอนที่สู้กับเจโรมที่โมร็อกโก สัญลักษณ์ที่ไหปลาร้าเจโรม ซึ่งมันคือสัญลักษณ์เดียวกันเป๊ะเลยครับ นางเอกอยู่กับพระเอกที่ห้อง แล้วก็วิดีโอคอลกับ เอ็น ไอ เอส บอกว่าสัญลักษณ์นั้นคือของเจโรมครับ ผอ.คังจึงสั่งให้ทุกคนในหน่วยเนี่ยค้นหาว่าองค์กรไหนที่ใช้สัญลักษณ์นั้น ขณะนั้นครับคิมอูกีโดนพวกเจโรมจับไปขังไว้นะครับผอ.คังเข้าไปถามมินแจชิกว่ารู้จักซามาเอลและสัญลักษณ์หรือไม่ ซึ่งก็ไม่ได้ความอะไรนะครับผอ.คังบอกพรุ่งนี้จะส่งนายเข้าคุกแล้ว มินแจชิกก็ขอร้องผอ.คังนะครับว่าช่วยเขาด้วย เพราะว่าเขาต้องดูแลลูกเมีย ถ้าเขาเข้าคุกเนี่ยลูกเมียจะอยู่ยังไง ถึงขั้นยอมก้มไปไหว้เลยนะครับ แต่ผอ.คังเนี่ยก็ได้แต่เวทนา
내가 이렇게 빌게. 어?
พระเอกนางเอกนะครับมาหาเจสที่เรือนจำเพื่อถามเรื่องสัญลักษณ์ พอเจสได้ดูสัญลักษณ์ เธอก็บอกว่า งั้นหมายความว่าฉันก็พังเพราะว่าซามาเอลสินะ พระเอกบอกคุณก็แค่หลงไปฮุบเหยื่อ แล้วติดกับที่เขาวางไว้ เจสจึงโทรไปหาลินลี่นะครับเพื่อถามเรื่องซามาเอล ลินลี่เนี่ยก็บอกว่าไม่รู้จัก เจสจึงฝากให้สืบว่าใครกันแน่ที่ใช้สัญลักษณ์นั้น จากนั้นครับพระเอกก็ไปดูที่เกิดเหตุที่โอซังมีตาย พระเอกเขาก็นึกถึงที่แทอุงพูด ว่าถ้าเกิดประธานาธิบดีถูกถอดถอนเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือนายกฮง พระเอกเขาจึงอยากรู้ว่านายกฮงมีส่วนเกี่ยวข้องมากแค่ไหนกับเรื่องนี้ จึงอยากจะไปหาประธานาธิบดีครับ ตัดมาที่ทำเนียบนะครับ ประธานาธิบดีเรียกนายกฮงมาพบ พอเจอกันเนี่ยก็บอกว่านายกฮงจะโดนไล่ออกเร็วๆนี้ ทางที่ดีชิงลาออกไปก่อนจะดีกว่า แต่ว่านายกฮงเนี่ยก็เหมือนจะมั่นใจในตัวเองอะนะ แล้วก็บอกแบบเดียวกันครับ นั่นคือประธานาธิบดีจะถูกถอดถอนในไม่ช้า ทางที่ดีลาออกไปจะดีกว่า ลาออกกับการถูกถอดถอนเนี่ยอาจไม่ต่างกัน แต่ผลที่ได้นั้นต่างกันมากนะ พอนายกฮงออกไปนะครับ เลขาก็มาแจ้งประธานาธิบดีว่าพระเอกอยากจะขอพบ แต่ประธานาธิบดีก็บอกว่าไม่มีเวลาจะพบพระเอกหรอก แต่ทว่านะครับพอประธานาธิบดีขี่รถออกมาจากทำเนียบ พระเอกก็รออยู่ที่ถนนระหว่างทำเนียบแล้วครับ พระเอกวิ่งไปขวางขบวนรถประธานาธิบดีไว้ เพื่อจะขอพบ แต่บอดี้การ์ดเนี่ยก็จับพระเอกไว้นะครับ
대통령님 잠깐, 아! 잠깐 얘기 좀 하세요.
แต่สุดท้ายครับประธานาธิบดีก็เปิดกระจกลงมาและบอกว่านี่มันจะล้ำเส้นไปแล้วนะคุณชาลันกร แต่พระเอกก็บอกถ้าตอนนี้มีคนกำลังหลอกใช้ท่านอยู่ล่ะ ประธานาธิบดีจึงบอกเราขวางถนนอยู่นะ ไปหาที่เงียบๆคุยกันดีกว่า แล้วพวกเขาก็ไปเดินคุยกันครับ พระเอกบอกว่านายกฮงเนี่ยคือคนที่วางกับดัก แต่ประธานาธิบดีก็ถามว่ามีหลักฐานไหม พระเอกก็บอกก็นี่ไงถึงได้มาหาท่าน พระเอกถามผมอยากจะรู้ว่านายกฮงมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มากแค่ไหน อยากจะรู้ว่าเขานั้นช่วยอะไรท่านบ้าง ประธานาธิบดีก็บอกนี่คุณจะพูดอะไรกันแน่ ผมยอมรับผิดที่ปกปิดความจริง แต่มันก็แค่นั้น แต่ว่าคำนั้นเนี่ยมันทำให้พระเอกเดือดมากเลยครับ แล้วก็ตะโกนด่าไปว่าท่านคิดอย่างนั้นหรือ ท่านหลอกคนเกาหลีทั้งประเทศนะ โดยใช้อำนาจในมือของท่าน มันต่างจากการทำให้เครื่องบินตกตรงไหน
국민을 속였지 않습니까? 진실을 숨겼잖아요.
พวกเขาคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ประธานาธิบดีก็บอกพระเอกว่าไม่รู้เรื่องการเมืองเนี่ยอย่ามาพูดดีกว่า พระเอกก็บอกก็ท่านเป็นแบบนี้ไง ถึงได้ถูกหลอกใช้ ประธานาธิบดีจึงบอกทิ้งท้ายนะครับ คุณมันบ้า หลังจากนั้นเนี่ยประธานาธิบดีไปหาเลขายุนครับ แต่ถ้าว่าเลขายุนไม่อยู่ ไม่นานเลขาก็ได้รับแจ้งว่าเลขายุนเนี่ยไปมอบตัวกับ เอ็น ไอ เอส ตัดมาที่ เอ็น ไอ เอส เลขายุนให้ความร่วมมือแต่โดยดีครับ โดยให้รหัสบัญชีลับที่มีข้อมูลทุกอย่างเท่าที่ต้องการ แทอุงก็ถามว่าทำไมอยู่ๆเปลี่ยนใจล่ะ เลขายุนก็นึกถึงสิ่งที่นายกพูดนะครับ ว่าถ้าเกิดประธานาธิบดีถูกถอดถอนเนี่ย นายกก็จะได้ขึ้นรักษาการแทน และนั่นก็จะเป็นทางที่สุดยอดในการที่จะขึ้นเป็นประธานาธิบดี เลขายุนบอกไม่มีอะไรรับประกันว่าคุณจะชนะ แต่นายกฮงก็บอกว่าเขามีคนช่วยอยู่เบื้องหลัง คิดว่าทำงานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะไม่มีคนช่วยงั้นหรือ ซึ่งคนหนุนหลังที่ว่าเนี่ยก็คือซามาเอลครับ แทอุงจึงถามว่ารู้จักคนที่ชื่อซามาเอลไหม เลขายุนถึงกับชะงักไปเลยครับแต่ก็ไม่ตอบอะไรแล้วก็ขอกลับโรงพยาบาลหลังจากนั้นครับก็มีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศว่าประธานาธิบดีรับสินบนจากจอห์นแอนด์มาร์คคนทั้งประเทศเนี่ยก็รวมตัวกันขับไล่ประธานาธิบดีให้ลาออกไปซะประธานาธิบดีที่นั่งฟังอยู่ก็นั่งดื่มเหล้าด้วยสภาพที่ทรุดโทรมครับและพอประกาศผลการถอดถอนเนี่ยปรากฏว่ามีคนเห็นด้วยเกินครึ่งครับทำให้ประธานาธิบดีถูกถอดถอนพวกพระเอกก็พากันเฮครับตัดมาที่ประธานาธิบดีนะครับก็บอกลูกน้องเอากุญแจรถมาเดี๋ยวจะขับไปเองแต่ลูกน้องบอกว่าไม่ได้เพราะว่าต้องคุ้มกันแต่ประธานาธิบดีก็บอกนี่ดูถูกกันขนาดนั้นเลยเหรอเอามาเถอะผมจะขับไปสูดอากาศซะหน่อยพอขับรถออกมาเนี่ยประธานาธิบดีก็นึกถึงสิ่งที่พระเอกบอกว่าตัวเองกำลังติดกับอยู่ประธานาธิบดีจึงโทรไปหาพระเอกนะครับและก็เรียกมาหาพอพระเอกออกมาเนี่ยประธานาธิบดีก็บอกว่าจะช่วยแต่ทว่าพระเอกเหมือนจะไม่อยากได้ความช่วยเหลือแล้วครับประธานาธิบดีก็บอกถ้าต้องการให้ช่วยเมื่อไหร่ก็บอกนะกงวาพานางเอกมาหาลุงแฮกเกอร์และก็ให้ค้นหาข้อมูลเจโรมและไม่นานเนี่ยลุงแฮกก็หาเจอครับนางเอกรีบโทรไปหาพระเอกว่าหาข้อมูลเจโรมได้แล้วซึ่งเจโรมเนี่ยอยู่ในกลุ่มทหารรับจ้างอเมริกันชื่อว่าเบรกซันคนที่แนะนำเจโรมให้รู้จักกับไมเคิลน่าจะเป็นแฟนไมเคิลพระเอกก็บอกส่งที่อยู่มาเดี๋ยวจะรีบไปหาแต่ทว่าครับพอพระเอกวางสายเอ็ดเวิร์ดก็โทรมาหาพอดีครับพระเอกก็บอกว่าโทรมาถูกเวลาเลยพระเอกถามเรื่องแบล็กซันเอ็ดเวิร์ดที่ค้าอาวุธอยู่แล้วเนี่ยก็บอกว่าแบล็กซันเป็นกลุ่มทหารรับจ้างเอกชนในนอร์ทแคโรไลนาของสหรัฐพระเอกบอกคนที่ทำเครื่องบินตกทำงานให้บริษัทนี้เอ็ดเวิร์ดจึงบอกนี่ข่าวสำคัญเลยนะเราต้องนัดคุยกันหน่อยมาหาผมที่ออฟฟิศได้ไหมพระเอกจึงมาหาเอ็ดเวิร์ดแต่ก่อนที่จะขึ้นบนออฟฟิศเนี่ยแฟนของนักข่าวโจนะครับก็โทรมาพอดีและก็บอกพระเอกว่าคุณบอกว่าสามีฉันอาจจะไม่ได้ตายเพราะว่าอุบัติเหตุพระเอกถามว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีอะไรแปลกๆบ้างไหมเธอก็บอกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมคือวันครบรอบแต่งงานแฟนเธอต้องการจะไปขับรถเล่นจึงเช่ารถมาคันหนึ่งพระเอกได้ยินว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ก็แปลกใจครับเพราะว่าวันที่พระเอกเห็นนักข่าวโจบนถนนเนี่ยมันคือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมแล้ววันนั้นพระเอกก็เจอกับเอ็ดเวิร์ดและเอ็ดเวิร์ดก็บอกว่าจะสืบเรื่องนักข่าวโจให้แต่ถ้าว่าวันถัดมาเนี่ยนักข่าวโจก็ตายครับคล้ายๆว่าเอ็ดเวิร์ดเป็นคนสังหารนักข่าวคนนั้นพระเอกก็เกิดความสงสัยไม่นานนะครับเอ็ดเวิร์ดก็โทรมาว่าพระเอกถึงไหนแล้วพระเอกก็บอกถึงแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปพอขึ้นมานะครับมิกกี้ก็นำทางพระเอกไปพระเอกที่เดินตามหลังมิกกี้เขาก็สงสัยครับแล้วภาพก็ตัดมาตอนที่มิกกี้เจอพระเอกครั้งแรกและตอนที่อยู่บนเรือที่คิมอูกีบอกว่าแฟนไมเคิลคือสาวเอเชียเธอคือคนแนะนำให้ไมเคิลนั้นได้รู้จักกับเจโรมและหนังก็เฉลยให้เราเห็นว่าแท้จริงแล้วเนี่ยแฟนไมเคิลก็คือมิกกี้นั่นเองครับพอพระเอกนึกถึงตอนที่มิกกี้พาพวกเขามาจากตึกตอนออกจากสถานทูตโมร็อกโกในตอนที่เจอด่านตำรวจมิกกี้เนี่ยก็โชว์มือให้ตำรวจแล้วก็ผ่านด่านได้อย่างง่ายดายพอพระเอกเจอกับเอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดก็เข้าประเด็นทันทีถามพระเอกว่าใครเป็นคนบอกเรื่องนี้พระเอกที่เริ่มสงสัยเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจึงบอกว่าโอซังมีบอกมาและตอนที่มิกกี้มาเสิร์ฟน้ำให้พระเอกพระเอกจึงแกล้งทำน้ำหกใส่มือเธอครับเพราะว่าอยากจะรู้ว่าสัญลักษณ์ที่มือมิกกี้โชว์ให้ตำรวจในตอนนั้นมันเป็นยังไงพระเอกก็ทำเนียนครับรีบขอโทษและแกล้งเอาผ้ามาเช็ดให้มิกกี้แต่ถ้าว่าพอเห็นสัญลักษณ์พระเอกก็ตกใจครับเพราะว่ามันคือสัญลักษณ์เดียวกันกับที่โอซังมีเขียนไว้ และก็ของเจโรม เอ็ดเวิร์ดก็เหมือนจะรู้แล้วนิดๆว่าพระเอกเนี่ยเริ่มสงสัยพวกเขาครับ แล้วภาพก็ตัดมาตอนที่ไมเคิลโทรไปบอกคิมมูกีตอนที่เที่ยวบิน สามห้าเจ็ด จะขึ้นบินนะครับ ไมเคิลบอกคิมมูกีว่าเราจะโดนหักหลังยกเลิกเที่ยวบินนั้นซะ แต่ทว่าคิมมูกีเนี่ยไม่สนใจนะครับ แล้วก็ตัดสายทิ้ง และตอนที่ไมเคิลโดนฆ่าเนี่ยหญิงสาวในชุดดำที่ฆ่าไมเคิลใน อี พี ที่หนึ่งก็คือมิกกี้นั่นเองครับ เธอวางแผนมาตั้งแต่แรก ภาพตัดมาที่เอ็ดเวิร์ดในตอนที่เจโรมจะโดนฆ่า แต่ว่าซามาเอลบอกว่าจะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งคนที่โทรไปบอกลูกน้องซามาเอลว่าให้โอกาสเจโรมอีกครั้ง เขายังมีประโยชน์กับเรา คนคนนั้นเนี่ยก็คือเอ็ดเวิร์ด และเอ็ดเวิร์ดก็คือซามาเอลนั่นเองครับ คนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด ภาพตัดกลับมา เอ็ดเวิร์ดก็ถามพระเอกว่าโอซังมีบอกอะไรอีกไหม ก่อนที่เธอจะตาย พระเอกก็บอกซามาเอล เธอพูดแบบนั้น เอ็ดเวิร์ดได้ยินเนี่ยก็เวอไปเล็กน้อยครับ พระเอกจึงถามว่ารู้จักมันไหม เอ็ดเวิร์ดก็ยังนิ่งอยู่ และก็บอกว่าดูเหมือนผมจะมีข้อมูลของซามาเอลอยู่นะ เอ็ดเวิร์ดลุกขึ้นครับไปที่โต๊ะ แล้วก็ดึงลิ้นชักออกมา แล้วก็ทำเหมือนว่าจะหยิบเอกสารนะครับ แต่ทว่าเขาหยิบปืนออกมาครับ แล้วก็เล็งไปที่พระเอก แต่พระเอกก็เหมือนจะรู้ทันครับ เสี้ยววินาทีก็จับปากกาแล้วเสียบลงแขนเอ็ดเวิร์ด พร้อมกับแย่งปืนมา แล้วก็เล็งไปที่เอ็ดเวิร์ด พระเอกบอกฝีมือแกใช่ไหม พระเอกพูดด้วยความโกรธ แกใช่ไหมที่ฆ่าฮุนหลานฉัน ซึ่งต่อไปนี้เนี่ยผมจะขอเรียกเอ็ดเวิร์ดว่าซามาเอลนะครับ ซามาเอลก็บอกน่าเสียดาย ที่จริงฉันชอบนายนะ พระเอกโกรธจัด ซามาเอลพูดต่อ ถ้าไม่มีฉัน นายได้ตายไปตั้งแต่อยู่ที่โมร็อกโกแล้ว แล้วภาพก็ตัดมาครับ ตอนที่เจโรมจะยิงพวกพระเอก แล้วก็มีคนของซามาเอลเนี่ยมาจับเจโรมไป ซามาเอลก็พูดต่อ พร้อมกับเดินไปรินเหล้า คิดว่าฉันลงทุนเพื่อสัญญาจัดซื้อเครื่องบินงั้นเหรอ รู้ไหมทำไมอาชญากรรมยังไม่หมดไปสักที เราต้องมีอาชญากรรมเพื่อเปลี่ยนแปลงกฎหมาย พระเอกก็บอกหุบปากไปซะไอ้ชาติหมา ซามาเอลพูดต่อ โลกแห่งอาชญากรรมเนี่ยก็เหมือนธุรกิจกำไรงามสำหรับคนในวงการกฎหมาย สงคราม และการก่อการร้าย ไม่นานเนี่ยมิกกี้ก็เข้ามาครับ แล้วก็จ่อปืนไปที่พระเอก พระเอกจับเอ็ดเวิร์ดและจ่อปืนไปที่หัว บอกว่าอย่าเข้ามานะ แต่ทว่ามิกกี้ก็ฉายภาพที่ทีวี ภาพที่เพื่อนๆของพระเอกนั่งอยู่ที่ร้านประจำ พร้อมบอกว่าได้ส่งสาวคนหนึ่งไปที่ร้านนั้น แล้วก็ได้ทิ้งกระเป๋าไว้ กระเป๋าใบนั้นอาจจะมีระเบิด พระเอกเห็นก็โกรธมากครับ ไม่เท่านั้นนะครับ มิกกี้ก็ฉายภาพนางเอกที่โดนมือสไนเปอร์จ่ออยู่ พระเอกยิ่งโกรธจัดมากเข้าไปอีก มิกกี้บอกวางปืนซะ ไม่งั้นพวกเขาทั้งหมดตายแน่ สุดท้ายนะครับพระเอกไม่มีทางเลือกครับ จึงยอมวางปืนลงแบบโคตรเจ็บใจ และซามาเอลก็ซัดพระเอกไปหนึ่งที พระเอกถึงกับสลบไปเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยซามาเอลก็จับพระเอกไปขังไว้ที่เดียวกับคิมมูกี และก็ราดน้ำมันเพื่อที่จะเผาให้ตายทั้งเป็น ระหว่างนั้นนะครับนางเอกก็โทรมาหาพระเอกตลอด แต่พระเอกก็ไม่ได้รับ พวกเขาก็จุดไฟครับ ไฟก็ลุกไหม้ที่โกดังนั้น พอไฟลุกได้สักพัก โกดังนั้นก็ระเบิด ภาพตัดมาที่งานแถลงข่าวประธานาธิบดีนะครับได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนางเอกโทรหาพระเอกไม่ติดเลยไปหาพระเอกที่ห้องแต่ทว่ามีตำรวจมาค้นที่ห้องพระเอกก่อนหน้านั้นตำรวจบอกนางเอกเจอลายนิ้วมือพระเอกในจุดที่คิมูกีหายตัวไปแล้วภาพก็ตัดมาตอนที่พระเอกสแกนนิ้วมือที่โรงพักเมื่อหนังจะบอกเราว่าลายนิ้วมือของพระเอกเนี่ยมาจากที่นั่นนะครับนางเอกก็แปลกใจมากครับแล้วก็ด่าตำรวจไปว่าทำแบบนี้อุกอาจไปหรือเปล่าไม่นานก็มีคนโทรมาหานางเอกว่าคิมูกีตายแล้วนางเอกก็รีบไปที่นั่นครับซึ่งมีพวกแทอุงรออยู่แต่ทว่ามีอีกศพที่อยู่ด้วยกันนางเอกจึงถามว่าอีกศพคือใครแทอุงก็บอกเขาเลือดกรุ๊ปโอนางเอกตกใจครับแล้วก็นึกถึงตอนที่พระเอกบอกว่าพระเอกเลือดกรุ๊ปโอตอนที่ให้เลือดคิมูกีแทอุงพูดต่อโทรศัพท์พระเอกสัญญาณหายไปในจุดที่เกิดเหตุไฟไหม้นางเอกตกใจมากครับแล้วก็ตะโกนว่าไม่มีทางไม่นานเซฮุนเนี่ยก็เอาของที่ตกณที่เกิดเหตุไฟไหม้มาให้นางเอกดูนางเอกเห็นเนี่ยก็แทบจะขาทรุดไปเลยครับเพราะว่ามันคือกระสุนที่นางเอกมอบให้พระเอกในตอนที่เธอโดนยิงนางเอกเปิดดูศพพระเอกที่โดนไฟไหม้จนแทบจะดูไม่ออกว่าเป็นพระเอกแล้วนางเอกก็ร้องไห้อย่างหนักประธานาธิบดีได้ฟังข่าวจากทีวีว่าพระเอกได้เสียชีวิตแล้วจากเหตุไฟไหม้มือที่ถือกระถางดอกไม้อยู่เนี่ยก็หล่นลงครับประธานาธิบดีตกใจมากนางเอกมาหาพระเอกที่อัฐิสถานแล้วก็ร้องไห้อย่างหนักและขณะนั้นเนี่ยพระเอกที่ใส่หมวกก็แอบยืนดูนางเอกอยู่ครับพระเอกก็ร้องไห้เช่นกันและกลั้นใจไว้ไม่เข้าไปหานางเอก แล้วภาพก็ตัดมาในคืนที่พระเอกโดนเผานะครับซึ่งในคืนนั้นเนี่ยพวกลินลี่แล้วก็โดซูได้เข้าไปช่วยพระเอกไว้ทันครับแต่ว่าคิมูกีเนี่ยไม่รอดครับ นายกคงนะครับก็สมใจหวังครับก้าวขึ้นมารับตำแหน่งรักษาการประธานาธิบดีและหลังจากกล่าวคำแถลงเนี่ยลูกน้องก็แจ้งว่าซามาเอลอยากจะขอพบตัวพอไปถึงออฟฟิศของซามาเอลนะครับมิกกี้ก็เป็นคนนำทางเลขาเข้มก็ตกใจครับว่าทำไมมิกกี้อยู่ที่นี่พอนายกคงเข้าไปแล้วเห็นซามาเอลหรือว่าเอ็ดเวิร์ดยืนหันหลังรออยู่พอเอ็ดเวิร์ดหันมามิกกี้ก็บอกว่านี่คือท่านซามาเอลพวกนายกก็ตกใจมากเลยครับแล้วก็ stun ไปเกือบสิบวินาทีซามาเอลยื่นรายชื่อผู้บริหารให้และบอกให้เปลี่ยนชุดผู้บริหารในกระทรวงต่างๆซะนายกก็งงครับแล้วก็บอกว่าไม่คิดว่าซามาเอลนั้นจะเข้ามายุ่งขนาดนี้แต่ซามาเอลก็บอกว่าที่เขาเลือกให้นายกคงขึ้นมารักษาการเนี่ยไม่ใช่เพราะความสามารถอะไรการที่ประเทศมีความขัดแย้งไม่ใช่เพราะอะไรอื่นเพราะเรื่องของการควบคุมต่างหากถ้าสามารถทำให้ลูกค้ากลายเป็นลูกหนี้ได้ก็จะสามารถควบคุมได้ซามาเอลทิ้งท้ายอย่าหลงตัวเองไปไหนเลยเราแค่กระดิกนิ้วก็สามารถหาคนอื่นมาเป็นประธานาธิบดีได้นายกคงก็เหวอไปเลยครับก่อนที่จะตอบว่าเข้าใจแล้วครับนายกคงบอกว่าเขาไม่มีคะแนนความนิยมไม่รู้ว่าจะชนะการเลือกตั้งหรือเปล่าซามาเอลก็ยิ้มครับแล้วก็บอกว่าเรื่องนั้นน่ะไม่เป็นปัญหาหรอกเดี๋ยวพอเราเซ็นสัญญาขุดน้ำมันกับคีเรียเศรษฐกิจประเทศเราก็จะกลับมาดีขึ้นถึงตอนนั้นคะแนนความนิยมของคุณก็จะเพิ่มขึ้นเอง ซามาเอลทิ้งท้ายนะครับโดยบอกให้นายกฮงให้มีคำสั่งยกเลิกสืบคดีเครื่องบินตกตัดมาที่นางเอกครับเธอเดินเข้าไปหาพวกผอ.คังด้วยหน้าตาที่จริงจังมากและก็บอกว่าพระเอกโดนฆาตกรรมเราต้องหาความจริงว่าใครทำแต่แทอุงเนี่ยก็บอกนางเอกปนความเห็นใจว่าทีม ที เอฟ โดนยุบแล้วมีคำสั่งให้เลิกสืบคดีนี้นางเอกก็เศร้ามากครับภาพตัดมาที่พระเอกที่ตอนนี้นะครับอยู่กับพวกลินลี่แล้วก็โดซูพระเอกก็ได้เขียนรายละเอียดออกมาว่าใครเป็นใครคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นใครไม่นานเนี่ยลินลี่ที่ไปซื้อของก็เข้ามาครับลินลี่ก็ถามพระเอกว่าทำไมไม่โทรหาโกแฮรีทะเลาะกันหรือพระเอกก็นิ่งไปครับและก็นึกถึงคำที่ซามาเอลบอกตอนที่พระเอกจะฆ่าซามาเอลว่านางเอกต้องตายถ้าพระเอกทำแบบนั้นพระเอกจึงตอบลินลี่ว่าเขากับนางเอกนั้นไม่รู้จักกันอีกต่อไปลินลี่บอกว่าเธอนั้นจะไม่อยู่ที่เกาหลีแล้วบอกให้พระเอกหาทางเอาตัวรอดให้ได้ก่อนที่เธอจะออกนอกประเทศพระเอกจึงบอกว่าอยากจะเข้าแบล็กซันซึ่งคือกลุ่มทหารที่เจโรมอยู่นะครับลินลี่ก็ขำครับแล้วก็ถามว่าจะไปเก็บเจโรมหรือมันเข้ายากนะการทดสอบโหดมากพระเอกจึงบอกงั้นคุณก็ช่วยผมสิลินลี่ก็หัวเราะจะให้ช่วยฟรีได้ยังไงพระเอกจึงบอกงั้นจะเอาเท่าไหร่แล้วภาพก็ตัดมาครับประธานาธิบดีที่ลาออกก็นั่งฟังข่าวอยู่ไม่นานเนี่ยพระเอกก็โทรมาครับประธานาธิบดีรับสายก็ตกใจคิดว่าเป็นมิจฉาชีพเพราะคิดว่าพระเอกตายไปแล้วนะครับพระเอกบอกว่าเขาอยู่หน้าปากประตูประธานาธิบดีก็เปิดประตูพอเห็นพระเอกก็รีบดึงเข้ามาในห้องประธานาธิบดีก็ถามนี่มันเรื่องอะไรกันนึกว่าคุณตายไปแล้วพระเอกก็บอกว่าไม่มีเวลาอธิบายแล้วก็บอกว่าประธานาธิบดีเคยบอกว่าจะช่วยพระเอกต้องการเงินประธานาธิบดีถามจะเอาไปทำอะไรพระเอกจึงบอกผมจะเข้าถ้ำเสือไปจัดการไอ้เสือร้ายนั่นประธานาธิบดีจึงบอกให้ไปที่ตลาดเงินมายองโดถามหาแม่จางกูแล้วนายจะได้เงินตามที่ต้องการรุ่งเช้าครับเจสโทรหาลิลลี่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยทำไมไม่มาเยี่ยมบ้างเลยลิลลี่ก็บอกว่าตอนนี้เธอได้ลูกค้าใหม่แล้วเขามีเงินให้เพียบเลยซึ่งคือพระเอกนะครับเจสโทรมาเพื่อให้ลิลลี่นั้นช่วยให้ไปหาไบรอันผู้ช่วยรัฐมนตรียุติธรรมบอกให้ทำเรื่องเอาตัวเธอกลับลิลลี่ตกลงครับและบอกว่าอยากจะรู้ไหมว่าใครคือซามาเอลเจสก็ถามด้วยความสนใจว่าคือใครลิลลี่บอกเอ็ดเวิร์ดพักเจสตกใจมากเลยครับลิลลี่ก็ทิ้งท้ายว่าระวังตัวด้วยละกันเพราะว่าปีศาจอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลและพอวางสายเนี่ยเจสก็เดินผ่านเจโรมด้วยครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นั่นเจสรีบเข้าไปในห้องนะครับแล้วก็เขียนจดหมายเพื่อจะส่งให้นางเอกพอนางเอกได้รับจดหมายเนี่ยเจสก็บอกว่าเธอกำลังโดนซามาเอลจับตาอยู่และอาจตายได้ทุกเมื่อนางเอกต้องคุ้มครองเจสถ้าอยากรู้ว่าซามาเอลเป็นใครนางเอกจึงบอกพวกผอ.คังว่าเธอนั้นจะเข้าไปในคุกพวกเพื่อนๆก็ตกใจนะครับแต่นางเอกยืนยันว่าต้องเข้าไปเพราะถ้าหากเจสตายก็จะไม่รู้ว่าใครคือซามาเอลผอ.คังจึงบอกให้แต่งเรื่องขึ้นมาแล้วส่งตัวนางเอกเข้าไปแล้ววันต่อมานะครับนางเอกก็เข้าคุกครับมิกกี้ก็รายงานซามาเอลว่านางเอกมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดของกงสุลโมร็อกโกจึงได้เข้าคุกมิกกี้บอกว่านางเอกนั้นคงเข้าไปสืบแน่และวันต่อมาครับนางเอกและเจสเนี่ยก็เดินสวนกันเจสก็ยิ้มครับพอพวกเขาสบโอกาสได้เจอกันตามลำพังนะครับนางเอกก็ถามทันทีว่าซามาเอลเป็นใครเจสก็บอกว่ายังบอกตอนนี้ไม่ได้ถ้าบอกไปฉันก็หมดความหมายนะสิและไม่นานเนี่ยเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งของพวกซามาเอลก็เข้ามาครับนางเอกก็รู้อยู่แล้วก็เลยแกล้งเล่นละครกันโดยการตบตีโดยนางเอกก็บอกว่าแกฆ่าชานันกรใช่ไหม
듣고 와서
พอตบตีไปมาเนี่ยจนมือไปโดนเจ้าหน้าที่หญิงคนนั้นเธอก็สลบไปครับนางเอกถามเจสอีกครั้งซามาเอลเป็นใครเจสจึงยอมบอกครับว่าคือเอ็ดเวิร์ดนางเอกตกใจพอสมควรไม่นานเนี่ยเอ็ดเวิร์ดมาเยี่ยมนางเอกนะครับนางเอกเห็นก็โกรธมากแต่ว่าต้องเก็บอาการซามาเอลก็ถามว่าทำไมเข้ามาที่นี่นางเอกก็แกล้งบอกว่าเจสฆ่าพระเอกและเธอนั้นต้องการจะเข้ามาสืบในนี้แต่ถ้ามันช่วยไม่ได้นางเอกนั้นก็จะฆ่าเจสด้วยมือเธอเองและวันต่อมาพวกซามาเอลเนี่ยก็คอยจับตาดูนางเอกแล้วก็เจสพวกเขาก็ยังไม่แน่ใจว่านางเอกพูดจริงหรือเปล่าหรือว่ารู้ความจริงแล้วว่าพวกเขานั้นคือคนฆ่าพระเอกไม่นานนางเอกก็หยิบมีดขึ้นมาครับระหว่างที่ทำแผลหลังจากตีกันกับเจสพอเจ้าหน้าที่เผลอนะครับนางเอกก็พุ่งเข้าไปแทงเจสเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปห้ามไว้นางเอกตะโกนนะครับฉันจะฆ่าแกหลังจากนั้นเนี่ยเจสก็ขอโทรศัพท์และก็โทรมาหาซามาเอลบอกว่ามาเยี่ยมหน่อยได้ไหมซามาเอลก็ไปหาเธอครับเจสก็ยื่นกระดาษให้แผ่นหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องเสียๆที่จะเปิดโปงจอห์นแอนด์มาร์คเพื่อให้ซามาเอลเปิดโปงเรื่องนี้และ เอ็น ไอ เอส ก็จะมาคว่ำบาตรหุ้นของจอห์นแอนด์มาร์คเนี่ยก็จะร่วงลงและก็ล้มละลายจากนั้นก็จะให้ซามาเอลเข้ามาเทคโอเวอร์เจสบอกว่านี่คือของขวัญชิ้นสุดท้ายถือว่าเพื่ออดีตของเราซามาเอลก็บอกไม่เข้าใจเลยทำไมเธอถึงเปลี่ยนใจเจสก็บอกว่าจอห์นแอนด์มาร์คเนี่ยปล่อยให้เธอตายอยู่ที่นี่ไม่มาช่วยเธอออกไปเจสก็ลุกขึ้นครับแล้วกำลังจะเดินไปแต่ทว่าซามาเอลก็ถามทำไมไม่ให้ผมช่วยล่ะเรื่องกลับอเมริกาน่ะผมช่วยได้สบายเลยกลัวเสียศักดิ์ศรีหรือเจสก็หันมาพร้อมกับบอกว่าฉันเกลียดคุณให้ฉันตายดีกว่าถ้าต้องให้คุณช่วยพอเจสเดินออกไปนะครับซามาเอลก็โทรไปบอกลูกน้องให้อเมริกาดึงตัวเจสกลับนางเอกที่อยู่ในคุกเดี่ยวก็นั่งร้องไห้คิดถึงวันวานที่เคยมีกับพระเอกแล้วภาพก็ตัดมาครับตอนที่นางเอกออกจากคุกไม่นานเนี่ยเจสก็ขี่รถมารับเจสบอกเป็นแค่เจ้าหน้าที่แบบนี้เนี่ยจะแก้แค้นให้ชายนันกรได้ยังไงเจสจึงชวนนางเอกนะครับให้มาทำงานด้วยกันในการเป็นล็อบบี้ยิสนางเอกตอบตกลงครับภาพตัดมาที่สาธารณรัฐกีนาพาโซแอฟริกาเหนือพระเอกที่ตอนนี้ครับอยู่ในกลุ่มทหารแบล็กซันกำลังบุกเข้าไปเอาอาวุธชีวภาพซึ่งพวกเขาทำสำเร็จนะครับไม่นานเนี่ยทหารคนหนึ่งก็บอกว่าอีกไม่นานจะมีลูกพี่มารับเอาของลิลลี่เหมือนจะทำงานร่วมกันกับพระเอกนะครับก็โทรมาบอกพระเอกว่าคนที่จะไปรับของเนี่ยคือเจโรมครับบอกให้พระเอกรีบหาข้ออ้างออกมาเพราะว่าเจโรมจำพระเอกได้แน่แต่แต่ว่าพระเอกครับก็ตัดสายทิ้งและเหมือนว่าจะแค้นเจโรมมากพระเอกทำการยิงเพื่อนทหารด้วยกันจนตายหมดแล้วก็แกล้งนอนตายไม่นานเจโรมก็มาถึงก็ตะโกนถามว่ามีใครอยู่หรือเปล่าเจโรมเข้าไปดูอาวุธชีวภาพซึ่งมันคล้ายๆน้ำกรดนะครับถ้าโดนผิวนานเกินสองนาทีก็จะเสียชีวิตพระเอกก็ค่อยๆลุกขึ้นแล้วก็ยิงไปที่ขาเจโรมแล้วพระเอกก็กดระเบิดเวลาที่ตั้งอยู่อาวุธชีวภาพอาวุธก็ระเบิดน้ำก็โดนเจโรมครับซึ่งมันทำให้เจ็บปวดมากเจโรมก็ร่วงลงพระเอกบอกชีวิตแกเทียบไม่ได้กับหลานฉันที่ตายไป เจโรมก็รู้ว่านี่คือพระเอก พระเอกบอกนี่คือยาถอนพิษ ถ้าไม่ได้รับในสองนาที แกตายแน่ บอกเรื่ององค์กรแกมา เจโรมบอกฆ่าฉันสิ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยอมบอกนะครับ เจโรมเอ่ย Axis มันเป็นองค์กรลับแหล่งเงินระดับโลก ระหว่างนั้นเนี่ยเจโรมอาการก็แย่เข้าไปทุกทีครับ พระเอกก็ถามว่าซามูเอลจะเอาอาวุธชีวภาพไปทำอะไร เจโรมก็บอกคิเรีย พระเอกจึงวางยาแก้พิษลง แต่ทว่าเจโรมจะหยิบเอาเนี่ยพระเอกก็เหยียบทิ้งครับ แล้วก็บอกว่าคนอย่างแกน่ะลงนรกไปซะ พระเอกเดินออกมาครับ และที่นั่นเนี่ยก็ระเบิด นายโยคงไปส่งซามูเอลที่กำลังจะไปทำงานที่คีเรีย ซึ่งซามูเอลเนี่ยก็พาเลขายุนแล้วก็มินแจชิกไปทำงานที่นั่นด้วยครับ ภาพก็ตัดมาที่นางเอกที่ตอนนี้เนี่ยเป็นล็อบบี้เยสกำลังแต่งตัวอยู่ และตัดกับพระเอกที่ตอนนี้เป็นทหารนะครับ นางเอกกำลังเดินทางไปที่วัง และภาพก็ตัดมาพระเอกกำลังซุ่มอยู่ระหว่างทาง เพื่อจะฆ่าล็อบบี้เยสคนนั้น ซึ่งมันก็คือตอนที่เปิดซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองครับ เพื่อนพระเอกที่ซุ่มอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ด่าดูถูกพระเอกต่างๆนานา ไอ้ตีไก่อ่อนเอ้ย และก็อวดอ้างตัวเองว่าเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ พอรถนางเอกผ่านมานะครับ เพื่อนพระเอกก็ยิงยางรถคันนั้น พวกนางเอกก็ต้องจอดรถ พอนางเอกลงมาเนี่ย เพื่อนพระเอกก็บอก ยิงมันซะ แต่พอนางเอกเอาผ้าคลุมออกนะครับ พระเอกเห็นก็ตกใจมาก เพื่อนก็ตะโกนบอกทำอะไรอยู่ ยิงเป้าหมายสิ แต่พระเอกไม่ยิงครับ และก็เปลี่ยนไปยิงเพื่อนเขาแทน แล้วซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จบลงตรงนี้ครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ จบแบบนี้เนี่ยมีซีซั่นสองอย่างแน่นอนครับ และนี่คือ Vagabond สองพันสิบเก้า เจาะแผนลับเครือข่ายนรก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็สำหรับการสปอยครั้งนี้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด หรือให้รายละเอียดในส่วนใดไม่ครบ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และถ้าใครเพิ่งมาดูครั้งแรกก็ฝากกดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องครับ ผม MangoMan ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ